โปรแกรมจิต คำพูดอันทรงพลัง สร้างพลังบวกให้ชีวิตคุณ ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมา มีลมหายใจ และมีชีวิตอยู่ ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ดี ที่เคยได้รับมา และในตอนนี้ และในอนาคต ขอบคุณสำหรับบ้าน รถ เงินทอง และสิ่งของทั้งหมดที่เกื้อกูลฉัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉัน ที่เลี้ยงดูฉันมาด้วยความรัก ขอบคุณคนรัก ที่รักฉันเสมอมา ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันฉลาด ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันมาไกลมากแล้ว ฉันมั่นใจถึงการสำเร็จ ถึงการที่มีชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ฉันมั่นใจ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันขอตั้งใจ ส่งคลื่นพลังงานที่ดี เพื่อเปิดรับทุกสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันฉลาด ฉันดีพอ ฉันคือผู้นำ ฉันรับผิดชอบ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะสำเร็จมากที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันด้วยหัวใจและซื่อสัตย์ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่ง ฉันคู่ควรสำหรับทุกสิ่งที่ดี ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยเป็นที่รักและประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพดี แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันมีคนรักที่รักฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันแข็งแรง ครอบครัวฉันแข็งแรง คนรักของฉันแข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันฉลาด ฉันดีพอ ฉันคือผู้นำ ฉันรับผิดชอบ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะสำเร็จมากที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันด้วยหัวใจและซื่อสัตย์ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่ง ฉันคู่ควรสำหรับทุกสิ่งที่ดี ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยเป็นที่รักและประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพดี แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันมีคนรักที่รักฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันแข็งแรง ครอบครัวฉันแข็งแรง คนรักของฉันแข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันฉลาด ฉันดีพอ ฉันคือผู้นำ ฉันรับผิดชอบ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะสำเร็จมากที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันด้วยหัวใจและซื่อสัตย์ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่ง ฉันคู่ควรสำหรับทุกสิ่งที่ดี ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยเป็นที่รักและประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพดี แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันมีคนรักที่รักฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันแข็งแรง ครอบครัวฉันแข็งแรง คนรักของฉันแข็งแรง ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ ฉันได้รับการเกื้อกูลจากจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันคือ วี ไอ พี ของจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆ ฉันอยากได้อะไร จักรวาลก็เสกให้ฉันง่ายๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการง่ายๆ ฉันคือคนสำคัญ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสมปรารถนาทุกเรื่อง ฉันมีความสมดุลของพลังงานในร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคลื่นพลังงานบวก ฉันกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตทุกๆวินาที ฉันอยู่บนเส้นทางของการเป็นมหาเศรษฐี ฉันร่ำรวย เป็นที่รักและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่มีพ่อแม่ที่สุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิตและท่านก็อายุยืน ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันและแข็งแรงอยู่เคียงข้างกันตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ ฉันได้รับการเกื้อกูลจากจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันคือ วี ไอ พี ของจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆ ฉันอยากได้อะไร จักรวาลก็เสกให้ฉันง่ายๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการง่ายๆ ฉันคือคนสำคัญ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสมปรารถนาทุกเรื่อง ฉันมีความสมดุลของพลังงานในร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคลื่นพลังงานบวก ฉันกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตทุกๆวินาที ฉันอยู่บนเส้นทางของการเป็นมหาเศรษฐี ฉันร่ำรวย เป็นที่รักและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่มีพ่อแม่ที่สุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิตและท่านก็อายุยืน ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันและแข็งแรงอยู่เคียงข้างกันตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ ฉันได้รับการเกื้อกูลจากจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันคือ วี ไอ พี ของจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆ ฉันอยากได้อะไร จักรวาลก็เสกให้ฉันง่ายๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการง่ายๆ ฉันคือคนสำคัญ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสมปรารถนาทุกเรื่อง ฉันมีความสมดุลของพลังงานในร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคลื่นพลังงานบวก ฉันกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตทุกๆวินาที ฉันอยู่บนเส้นทางของการเป็นมหาเศรษฐี ฉันร่ำรวย เป็นที่รักและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่มีพ่อแม่ที่สุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิตและท่านก็อายุยืน ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันและแข็งแรงอยู่เคียงข้างกันตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ ฉันได้รับการเกื้อกูลจากจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันคือ วี ไอ พี ของจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆ ฉันอยากได้อะไร จักรวาลก็เสกให้ฉันง่ายๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการง่ายๆ ฉันคือคนสำคัญ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันสมปรารถนาทุกเรื่อง ฉันมีความสมดุลของพลังงานในร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคลื่นพลังงานบวก ฉันกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตทุกๆวินาที ฉันอยู่บนเส้นทางของการเป็นมหาเศรษฐี ฉันร่ำรวย เป็นที่รักและมีความสุข ฉันสมควรแล้วที่จะสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่มีพ่อแม่ที่สุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งชีวิตและท่านก็อายุยืน ฉันสมควรแล้วที่จะมีคนรักที่รักฉันและแข็งแรงอยู่เคียงข้างกันตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ